สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านสวยๆนะคะ เพื่อครอบครัวที่รักนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่น ใกล้สนามบินนะคะ พื้นที่ใช้สอยลงตัวเลยค่ะ สวยงามเลยนะคะทุกท่าน เดินทางสะดวกสบายนะคะ เป็นบ้านใหม่นะคะทุกท่าน วัสดุใช้อย่างเกรดดีเลยนะคะ รายละเอียดนะคะเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ พื้นที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย แปดสิบห้า ตารางเมตร มีขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ พิกัดบ้านหนองหลุบ ไม่ไกลจากสนามบินด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ทุกท่านสไตล์โมเดิร์นเนาะ อยู่ใกล้สนามบินด้วยนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะคะ ทุกท่าน สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้ถนนมะลิวัลย์ ใกล้ทางเลี่ยง ใกล้สนามบินขอนแก่น ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่น ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น ใกล้เซ็นทรัล เดินทางสะดวกค่ะ จองวันนี้นะคะ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสี่ ฟรีของขวัญมากกว่า สิบ รายการเลยนะคะทุกท่าน ฟรีค่าโอน ค่าประเมิน ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ เคาน์เตอร์ครัว ปูกระเบื้องที่จอดรถ จัดสวนสนามหญ้าหน้าบ้าน และแอร์หนึ่งตัวค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ สไตล์โมเดิร์น ภายในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปเพื่อเลือกชมได้นะคะ มีหลายหลังด้วยกันนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน เยี่ยมชมโครงการกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและพิกัดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านเพื่อโทรนัดล่วงหน้าเข้าไปรับชมโครงการกันนะคะ บ้านราคาถูกบ้านใหม่นะคะ คุ้มๆนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ